おじさん。なんでもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中からインチキおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人。そんなの常識。タッタタラリラピータラピータラパッパパラパピータラピータラパッパパラパピータラピータラおへそがちらり。ピータラピータラパッパパラパピータラピータラ踊るポンポコリンピータラピーお腹が減ったよ。ピータラピータラパッパパラパピータラピータラ踊るポンポコリンピータラピーお腹が減ったよ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ เราอยู่กันในเกม Yakuza ภาค สาม ใน part ที่ สอง กันแล้วนะครับ ใน part ที่แล้วคุณผู้ชมก็ได้เห็นความเป็นพ่อที่แสนจะอบอุ่น ของตัวเอกอย่างคิริวคาซึมะที่เกาะโอกินาวากันไปบ้างแล้ว และในที่สุดปัญหาก็วิ่งกลับมาหาคิริวอีกจนได้ เริ่มจากที่ดินที่ตั้งบ้านมอร์นิ่งกอรี่นั้นอยู่ท่ามกลางการแย่งชิงระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมทามิยะริวโซที่จะเอาที่ดินไปทำฐานทัพทหาร และรัฐมนตรีกระทรวงที่ดินซูซูกิโยชิโนบุที่จะเอาไปทำรีสอร์ท และอีกปัญหาหนึ่งก็คือนากาฮาระหัวหน้าแก๊งยากุซ่าริวโดเพิ่งจะถูกยิงและถูกแย่งโฉนดที่ดินไป พร้อมๆกับที่โดจิมะไดโกประธานเครือโทโจก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส และสิ่งที่ทำให้คิริวตกใจมากก็คือคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นมีหน้าตาคล้ายกับคาซามะชินทาโร่พ่อบุญธรรมที่ตายไปแล้วของคิริวนั่นเอง เพื่อหาคำตอบคิริวจึงตัดสินใจกลับมาที่เมืองคามุโรโชอีกครั้ง ถ้าอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไปรับชมเนื้อเรื่อง Yakuza 3 part สองกันเลย
これは。
停電か。変だな。神室町の明かりはついてるみたいだ。
柏木さん、柏木さん。
桐生、こ、この男、この男とつながってるやつを探し出せ。
つながってる。
多分そいつは、お、沖縄のリゾート開発の裏で利権を狙ってる。そいつは東城会に。
東城会内部の人間ですか？
そいつを探し出せ。いいな。
はい。柏木さん。柏木さん。
คิริวที่เดินออกมาจากตึกพร้อมกับคนอื่นก็ถูกตำรวจเรียกตัวเพราะมีรอยเลือดเปื้อนเสื้อคิริวจึงรีบหนีออกมาทันทีโชคดีที่ระหว่างหลบหนีไปเจอกับเพื่อนเก่าอย่างดาเตะเข้าดาเตะพาคิริวกลับมาที่คลับนิวเซเรนาที่กลับมาเปิดให้บริการแล้วโดยเจ้าของคนใหม่หลังจากที่ปิดร้างไปในภาคที่แล้วตอนนี้ดาเตะทำงานเป็นนักข่าวสำนักพิมพ์แต่สัญชาตญาณการสืบคดีแบบตำรวจก็ยังติดตัวเขาอยู่ครับ ดาเตะกำลังตามสืบเรื่องความเกี่ยวโยงกันระหว่างเครือโทโจ
どうして俺があの場所に。和樹から聞いた。
กับข้อเสนอการสร้างรีสอร์ทที่โอกินาวาของรัฐมนตรีซูซูกิและได้หาข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงของเครือโทโจมาด้วย
お前さんのことだからまた事件に巻き込まれてんじゃねえかと思った。よしよし。
ซึ่งคนที่น่าสงสัยว่าเป็นคนลงมือฆ่าคาชิวากิมากที่สุดก็คือคันดะหัวหน้าแก๊งนิชิกิยามะและคันดะอาจเป็นคนทรยศในเครือโทโจ
どうやら可能性が一番高い神田。
ตามที่คาชิวากิบอกเอาไว้ก่อนตายก็ได้ คิริวจึงตัดสินใจไปสืบเรื่องนี้ต่อเอง ปรากฏว่าริคิยะตามคิริวมาจนถึงเมืองคามุโรโชครับ ทั้งสองบุกไปหาคันดะที่แอบพาสาวไปเข้าโรงแรมในเมือง
ちょっとちょっとお客さん。
ん？
うちはビジネスホテルじゃないんだよ。カップル以外はお断り。
え？
どういうことだ？
あんたたちどうせろくな商売してない人たちでしょう。うちの部屋使って犯罪まがいのことされても困んのよ。
要は目的がはっきりしてないとダメみたいっすね。ねえおばちゃん。
はい。
カップルじゃなきゃダメなんですよね。
そうですよ。
じゃあ私と兄貴はラブラブなカップルだから問題ないでしょ。
おい。
普段はカッコつけてるけど、たまにはイチャイチャしたいのよ。
ああ、あんたたちそうだったの。あ、はいはい、それならいいわよ。今このよんまるいちしか空いてないから、安い分狭いけど我慢してね。
どうもっす。
エレベーター奥にあるから。ごゆっくり。
神田も確かよんかいでしたよね。
ああ。
でかい組織の親分なのに金ないんすかね。
さあな。自分で金出すのが嫌いなだけなんじゃないのか。ったく、いつまでやってんだお前。
おい、つい、すいません。すいません。
คิริวและริคิยะไปพบกับคันดะที่ห้อง ซึ่งคันดะพอเห็นคิริวก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร พอคิริวแนะนำตัวว่าเป็นประธานรุ่นที่สี่เท่านั้นแหละครับ คันดะก็รีบแจ้นหนีทันที คิริวและริคิยะจึงรีบตามไป ซึ่งก็มีลูกสมุนมาขวางระหว่างทาง ริคิยะจึงสู้กับพวกยากุซ่า ส่วนคิริวก็ตามคันดะไปถึงโรงอาบน้ำและได้ต่อสู้กัน
なんで四代目がここに来とんじゃ。
いきなり何しやがる。
それはこっちのセリフじゃ。こんなとこまで勝ち込みかけやがって、こんがけ。
お前とはゆっくり話すわけにはいかないようだな。
ああ、
仕方ねえ。力ずくで話聞かせてもらうぜ。
上等じゃ。俺と差しの勝負したこと後悔させたら。行くで、四代目。くそ。おりゃふん。おりゃおりゃ。
หลังจากที่คิริวเอาชนะคันดะได้และพยายามเค้นถามความจริง
お前の知っていることを話してもらう。
คันดะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับการตายของคาชิวากิเลย
多分この絵描いたんは浜崎や。
และได้บอกความจริงว่าน่าจะเป็นฝีมือของฮามาซา
浜崎だと。
し
กิโก
あいつは密かにカムロ町狙っとったんじゃ。
หัวหน้าแก๊งฮามาซากิเพราะฮามาซากิต้องการครอบครองเมืองคามุโรโช
柏木を弾く動機もある。
な。
และกำลังรวบรวมกองกำลังมาเฟียจีนที่โยโกฮาม่าเพื่อก่อการใหญ่บางอย่าง
奴ら横浜で力溜め込んで
หลังจากนั้นริคิยะก็เข้ามาและคันดะพยายามลอบกัดคิริวตอนเผลอ
攻める機会狙っとったんや。
แต่ก็ถูกคิริวเตะจนสลบไปครับ หลังจากนั้นคิริวและริคิยะกลับมาที่คลับเซเรนา ดาเตะบอกว่าเพิ่งมีข่าวออกมาว่ารัฐบาลญี่ปุ่นอนุมัติข้อเสนอทั้งการสร้างฐานทัพและรีสอร์ทในโอกินาวาแล้ว
町の政治部にスクープです。
และมีคนส่งรูปถ่ายมาให้ดาเตะโดยไม่แจ้งชื่อ
総理兵大臣、民自労働沖縄県議会の若手を残った状態です。
ซึ่งรูปถ่ายนั้นก็น่าตกใจมากครับ เราจะเห็นว่าคนที่รัฐมนตรีซูซูกิติดต่อให้จัดการเรื่องการสร้างรีสอร์ทให้
この写真。
ก็คือมาจิมะโกโร่นั่นเองครับ ทำให้ดาเตะจำเป็นต้องสงสัยว่ามาจิมะจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วุ่นวายนี้หรือเปล่า
どうやら鈴木が仕掛けているリゾート開発。
ซึ่งนี่ก็ทำให้คิริวสับสนไปหมดแล้วว่า
裏で建設の利権を得ようとしていたのが
ทำไมมาจิมะถึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
真島組らしいんだ。
คิริวจึงตัดสินใจเดินทางไปที่แดนชำระล้างเพื่อตามหามาจิมะ
真島の兄さん。
すまんのう、桐生ちゃん。驚かせてしもうて。
これは。
ま、俺なりの防御策や。最近は危のうて、堂々と事務所構えることもできへんからな。ようこそ真島組。ま、地下でゆっくり話でもしようや。
มาจิมะพาคิริวลงไปใต้ดินเพื่อคุยกันเงียบๆ คิริวขอให้มาจิมะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ว่ามาจิมะก็คือมาจิมะนั่นแหละครับคุณผู้ชม
桐生ちゃんよ。こんな俺にもな、極道としての筋っちゅうもんがあるんや。たとえ俺がそいつにはめられたとしても、ただで口割るようなことはできへん。
Ladies and gentlemen、ついにあの伝説の男たちがリングの上に戻ってきました。
そういうことか。
俺の口を割らせたかったら喧嘩で白黒つけてからにしようやないか。
<laughs> そうだったな。俺らはいつもそうやって生きてきたんだったな。
闘技場の絶対王者、堂島の龍桐生一馬ブイエス赤眼の魔王、シマノの狂犬こと闘技場の帝王真島五郎。にねんぶりに帰ってきた怪物ふたり、果たしてこのリングで生き残るのはどちらの怪物か。
いや、桐生ちゃんはずっと変わらんな。ほら嬉しいで。やっぱり俺らにはこのやり方がお似合いや。
ああ、そうだな。
さあ、手加減はなしや。思いっきりいくで、桐生ちゃんや。
今ゴングです。
来いよ。
せいや、いや、そこじゃ。
หลังจากที่เอาชนะมาจิมะได้ มาจิมะก็บอกความจริงให้กับคิริวฟัง เรื่องที่มาจิมะได้ไปพบกับซูซูกิ และตกลงธุรกิจเรื่องที่บริษัทรับเหมามาจิมะจะไปก่อสร้างรีสอร์ทให้ที่โอกินาวานั้น เรื่องนั้นเป็นความจริงครับ เหตุผลที่มาจิมะรับข้อเสนอนี้ เพราะเขาพยายามช่วยดูแลไดโก ตามที่คิริวเคยขอเขาไว้ การรับก่อสร้างรีสอร์ทจะสร้างรายได้มหาศาล และเงินก้อนนี้จะช่วยประคองเครือโทโจต่อไปได้อีกนาน และคนที่นำข้อเสนอธุรกิจจากซูซูกิมาให้มาจิมะในตอนแรกก็คือฮามาซากิโกนั่นเองครับ ซึ่งมาจิมะในตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าฮามาซากิจะนำข้อเสนอดีๆแบบนี้มาให้มาจิมะทำไม แต่ตอนนี้มาจิมะเข้าใจแล้ว เพราะมาจิมะมั่นใจมากว่าคนที่แอบถ่ายและปล่อยรูปถ่ายของมาจิมะกับรัฐมนตรีซูซูกิหลุดออกมานั้น ต้องเป็นฝีมือของฮามาซากิแน่ๆ ถ้ารูปถ่ายนี้ออกสู่สาธารณะ ทั้งซูซูกิและมาจิมะจะต้องถูกตำรวจจับเข้าคุกแน่นอน ไดโกกับคาชิวากิตอนนี้ก็ถูกกำจัดออกไปแล้ว ส่วนคิริวก็เพิ่งจัดการกับคันดะให้ เท่ากับเป็นการเคลียร์ทางสะดวกให้กับฮามาซากิมากๆ ที่จะทำการเข้ายึดครองเมืองคามุโรโชและปกครองเครือโทโจต่อไป ทันใดนั้นเองคนขายดอกไม้แห่งไซได้ปรากฏตัวขึ้นและอธิบายเพิ่มเติมเรื่องอดีตของฮามาซากิ ปัจจุบันแก๊งฮามาซากิเป็นแก๊งยากุซ่าของเครือโทโจที่ปกครองเมืองโยโกฮาม่า และถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้จากภาคคิวามินะครับ เมืองโยโกฮาม่านั้นถูกปกครองโดยกลุ่มมาเฟียจีนกลุ่มบุปผาอสรพิษของเหล่ากาหลง แต่ว่าถูกคิริวบุกถล่มไปเมื่อสี่ปีก่อน นั่นทำให้ฮามาซากิเรืองอำนาจขึ้นมาและเข้าปกครองเมืองโยโกฮาม่านับแต่นั้นมา แต่ฟังแบบนี้มันก็ดูเหมือนจะง่ายไปหน่อยเหล่ากาหลงดูไม่ใช่คนที่จะถูกคนไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาแย่งเมืองไปได้ง่ายๆ คนขายดอกไม้ก็เอารูปถ่ายอีกรูปให้คิริวดู นั่นเพราะจริงๆแล้วฮามาซากิร่วมมือกับเหล่ากาหลงต่างหาก โดยหากกลุ่มบุปผาอสรพิษให้ฮามาซากิยืมกำลังคน เมื่อการสร้างรีสอร์ทที่โอกินาวาเสร็จสิ้น ฮามาซากิจะสร้างบ่อนขนาดใหญ่ที่สร้างรายได้มหาศาล ให้กับกลุ่มบุปผาอสรพิษเป็นการตอบแทน คิริวก็สงสัยครับว่าทำไมคนขายดอกไม้ถึงไปสนใจเรื่องฮามาซากิขนาดนี้ และก็ได้คำตอบมาว่าโดจิมะไดโกเป็นคนที่มาจ้าง ให้คนขายดอกไม้ช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่อาจจะเป็นคนทรยศของเครือโทโจ ซึ่งไดโกก็มาคุยเรื่องนี้กับคนขายดอกไม้ตั้งแต่หนึ่งปีก่อนแล้ว เพราะไดโกก็มีลางสังหรณ์ว่าจะต้องมีคนในเครือโทโจที่แอบติดต่อเรื่องดีลโอกินาวาลับหลังเขาแน่ๆ ทันใดนั้นเองกล้องวงจรปิดจับภาพไปที่กลางเมืองคามุโรโช เป็นเหล่ากาหลงกับกลุ่มบุปผาอสรพิษของเขาที่ออกมาป่วนเมืองนั่นเองครับ กลุ่มบุปผาอสรพิษปรากฏตัวขึ้นเพื่อมาตามล่าตัวริคิยะ คิริวจึงรีบมุ่งหน้าไปช่วยริคิยะทันที แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าริคิยะถูกเหล่ากาหลงจับเป็นตัวประกันเอาไว้แล้ว
力也。
ああ、兄貴。
お前たちの目的は知ってる。その男は関係ない。今すぐ話せ。
分かってないな、お前は。
俺が浜崎という男に協力したのは、お前への復讐、それだけ。
だから力也を。
さあ、決着をつけよう。桐生一馬。ナマスにしてやる。また勝負は終わってない。 <laughs>
力也！
兄貴！
さあ、目の前であの男の首が飛ぶところを見ろ。
力也！
な、なぜあの男は死んだはずでは。
おやっさん、あんた、あんた、風間のおやっさんじゃないのか。どうして、どうして大悟、中原を撃ったんだ。
You が桐生一馬か。
ああ。
Beautiful eyes.
え？
Like I heard from my brother before.
คิริวและริคิยะกลับไปที่แดนชำระล้าง ด้วยห่วงความปลอดภัยของริคิยะ คิริวจึงขอให้ริคิยะเดินทางกลับไปที่โอกินาวาทันที
お前は一旦沖縄に帰れ。
ทันใดนั้นเองมิเนะโยชิทากะประธานบริษัทฮาคุโฮหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของเครือโทโจได้เดินเข้ามาหาคิริว
まさか神室町の地下にこんな場所があったなんて驚きです。
それで、俺に話とは？
ああ、すみません。実は今回のごたごた、うちの組も少なからず影響していたので、その責任をと思いまして。
責任？
ええ。
神田。これはどういうことだ？
สิ่งที่อยู่ในกล่องที่ทำให้คิริวและคนอื่นๆตกใจกันมากขนาดนั้น ก็คือหัวของคันดะซึโยชิ
神田のような男必要以上に大きくしてしまったという話です。
หัวหน้าแก๊งนิชิกิยามะนั่นเองครับ มิเนะนั้นสั่งฆ่าคันดะเพื่อมาขอโทษคิริวสำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น
我々行動を取りましたが、西山部隊、これでけじめとさせ
และได้บอกคิริวว่าไม่ต้องห่วงเรื่องฮามาซากิ เพราะว่าเหล่ากาหลงตายไปเพราะทำงานกับฮามาซากิ
死んだ。
โดยวิถีของกลุ่มบุปผาอสรพิษสำนักงานใหญ่ของกลุ่มบุปผาอสรพิษจะต้องส่งคนมาที่ญี่ปุ่นเพื่อจัดการฮามาซากิเพื่อล้างแค้นอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นอันจบไปกับแก๊งฮามาซากิ
どうせ中国の邪道に捕まっちゃいます。ダウと共に行動していた浜崎が彼らの手によって拘束されたのに違いない。
ที่ป่านนี้คนในแก๊งคงจะลอยคออยู่กลางอ่าวโตเกียวไปแล้ว
浜崎以外の組員はここはうまく監視隊で上がったという話ですしね。それでは。
ミネ、お前はそういう教育をされたのか？
どういう意味ですか？
うちわの落とし前、大悟がそんな付け方を命令するかってことだ。
多分しないでしょう。
だったらお前。
だが命令する大悟さんはいない。この落とし前、私の判断、私のやり方です。それに桐生さん、こういう事態を招いた責任、あなたにもあるんじゃないですか？
大悟さんに以前聞きましたよ。沖縄で養護施設を営んでらっしゃるんですって。のんきな人だ。自分が背負った立場が分かってない。ボランティアでもされている気分なんでしょうね。意味のないことを。偽善だ。
何？
とにかく私は私の判断でドライに行動します。やり方はどうであれ、私は大悟さんの意思を継いでいるつもりですよ。
峰、お前。
つまり、私の行動のすべては東城会の未来のためにあるということです。大悟さんもそれで納得するはずです。そのためには阻害するものはすべて排除します。たとえそれが身内であろうと。私にはわかりません。どうして大悟さんがあなたみたいな人を大事にしているのか。
峰、お前何か見失ってるぜ。
ふん。何をです？
それは俺がいつか教えてやる。
あなたから教わることなんか何もありませんよ。
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามต่อใน Yakuza 3 part สาม ครับ